สวัสดีครับ วันนี้มีข่าวดีสำหรับเพื่อนๆ ที่ใช้รองเท้าปั่นจักรยาน รองเท้าวิ่งหรือรองเท้าเดินป่า ที่ใช้ระบบ boa นะครับ ทางบริษัทจะรับประกัน Lifetime Warranty ให้ทั้งคู่เลย สมมุติว่าคู่ของอรองเท้าของเราเนี่ย มี boa ข้างละ หนึ่ง จุด ก็จะรับประกันทั้งสองข้าง หรือข้างละ สอง จุด ก็จะรับประกันทั้งสองข้างเลยนะครับ สามารถเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่าง เป็นลิงก์ warranty ของ boa ไว้ให้ เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปทำตามขั้นตอนได้เลยครับ ใช้เวลาประมาณ สอง สัปดาห์ ทางบริษัทก็จะส่งตัว boa มาให้ อันนี้คือตัวอย่างนะครับ อันนี้คือซองที่บริษัทส่งมาให้ อันนี้ก็คือส่งจากฮ่องกงนะครับ จะส่งมาเป็นแบบนี้นะครับ แพ็กเกจจิ้งจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับ ในชุดก็จะมี boa สองตัวนะครับ มีสายให้สองเส้น และก็มีเครื่องมือให้หนึ่งอัน ส่วนวิธีเปลี่ยนก็สามารถสแกนที่ คิว อาร์ Code นี้ได้เลยนะครับ ทุกอย่างฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ทำง่ายๆได้ที่บ้าน ขอบคุณครับ